เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนนี้คนนี้ออก ผมมานั่งหลังหมดเดี๋ยวจะเรียกประธานขึ้นมานั่งแล้ว
ครับสำหรับในช่วงนี้ ซึ่งทางเจ้าภาพ ได้เรียนเชิญนะฮะ สมาชิกสภานะเทศบาลตำบลวันยาวครับครับเรียนเชิญท่านสทกมลรุ่งพีครับประธานสภา นะฮะสทชลิตเสรีวันลบนะรองประธานสภานะครับทั้งหมดเลยครับเชิญเรียนเชิญครับด้านหน้าเลยครับ ครับก็ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ นะคุณ ชัยหรืออั้นนะฮะปัญญาทิพย์ ครับอีกสักครู่หนึ่งนะพระคุณเจ้านะก็จะเดินทางมา ถึงนะครับ เพราะฉะนั้น ในทุกๆคืนนะการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นะที่พระคุณเจ้านะได้สวดพระอภิธรรม ใน ทุกๆคืน นะครับ อันนั้นก็เป็นการสะท้อนถึงความไม่เที่ยงแท้นะครับของ ชีวิต นะของมนุษย์นะนะครับทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้ นะครับสำหรับ นาย ชัยนะหรืออั้นนะครับปัญญาทิพย์ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับตอนหนุ่มๆเนาะท่านชอบ ในการร้องเพลงนะฮะไม่ว่าจะไปงาน ที่ไหน นะมีงานใดๆนะท่านก็จะนะ ชอบในการร้องเพลงนะครับแล้วก็ เสียงดีมากนะฮะ <laughs> นะเสียงดี ครับก็ต้อง ผมยังเคย ได้มาร่วมร้องเพลงนะกับท่านอั้นนะครับ ในครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้ และ สองคืนที่ผ่านมาเนาะก็มีคาราโอเกะ นะครับ คาราโอเกะนั้นท่านใดที่ จะมาร่วมร้องเนาะเพื่อเป็นการ ไว้อาลัยนะฮะหรือว่าเป็นการให้เกียรติแก่ผู้วายชน ในค่ำคืนวันนี้ก็มาร่วมกันร้องเพลงกัน นะฮะซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะ ครับสำหรับศาลาหลังใหม่นะฮะซึ่งก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อมานัส อัฐวิน นะครับเจ้าภาพตั้งบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปด นะ กันยายนนะครับคืนนี้เป็นคืนที่สามนะยังอยู่พรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนและประชุมเพลิงในวันอังคารที่สิบเก้า นะกันยายนครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่รู้จักคุ้นเคย นะก็เรียนเชิญนะครับร่วม งานบำเพ็ญกุศลกันนะ ครับก็ สำหรับคุณพ่อมานัสนี่ท่านเป็นคนทะเลฮะเนาะอ่าครับ มังชันหรือไงเนี่ย นะครับแล้วก็ทราบข่าวว่าเป็น อดีต พ่อตาพ่อตาของคุณออส เนาะคุณออสที่ตีไก่อะนะ ครับก็ สำหรับ งานศพของ นายชัยหรือ อั้นนะครับปัญญาทิพย์เนี่ย ซึ่งทางเจ้าภาพก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่เดินทางมา ฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมกันครับช่วงนี้พระคุณเจ้าเนาะ กำลังจะเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญนะฮะญาติพี่น้อง มานั่ง ฟังพระคุณเจ้าใกล้ๆกันนะครับ ครับเรียนเชิญนะฮะ นะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องพกร่มนะฮะฝนเนาะวันนี้ช่วงเย็นเทลงมาโอ้ นะลมทั้งลมทั้งฝนนะครับ ครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้ นะก็ได้รับความเมตตานะฮะจาก นะหลวงพี่ตู่ นะครับ นะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดปัญญาวล่างและพระคุณเจ้าทุกรูปครับขอกราบนิมนต์ ทุกรูปด้วยความเคารพครับ ครับช่วงนี้พระคุณเจ้านะครับก็เดินทางมาถึงยังอาสนะสงฆ์ ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับนายชัยปัญญาทิพย์ นะครับตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ก็ขอความ นะสงบสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับลำดับต่อไป นะครับกระผมขอเรียนเชิญสทประมวลพ่วงพีประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวครับ ครับก็จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชากับผมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือ น้อมบูชา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับสทประมวลพ่วงพี ประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวครับที่ให้เกียรติทางเจ้าภาพ จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา ครับลำดับต่อไปกับผมขอเรียนเชิญสทชลิตเสวีวันลบ รองประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวครับจุดเทียนส่องธรรมที่ตู้พระธรรม ครับกับผมขอเรียนเชิญครับ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับสทชลิตเสวีวันลบรองประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาว ที่เกียรติจุดเทียนที่ตู้พระธรรมครับลำดับต่อไป ผมขอเรียนเชิญสทสนธยาพงศรครับ จุดธูปที่หน้าหีบศพครับขอเรียนเชิญครับ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับสทสมพยาวคงสอนสทเขตหนึ่งตำบลวันยาวเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทางเจ้าภาพจุดธูปที่หน้าหีบศพครับลำดับต่อไปก็ผมขอเรียนเชิญพิธีกรศาสนพิธีครับ
อ่ะพร้อมแล้วบูชาพระรัตนตรัยพร้อม อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยธูปเทียนและวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวะปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขานัทายา ติสรเน
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยาปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยาปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติ ยามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตา
ติยามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณี
อืม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมา ลาปะตัส ธรรมเยปะโสโห ติอเว เกโห โห ติเย ปนัสสมิงสมา อิเมตัม กุศลปัญญากันตาโล ปะกันโตเวทนากัน สัญญากันโตสังขารากันโต วิญญาณ กันโต สัตตปัตตโม โลภะ กันโต ยังเกจิโร อติตานาคตปัจจุปันนาปัจจ ตา วาวานา นิโรธันติเต โวปัสสโม สุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาทิตวานิโร ธันติเต โว ปัสสโม สุโข
ครับลำดับต่อไปนะครับเจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับทั้งแปดท่าน ถวายปัจจัยและน้ำปานะนะครับ ขอเรียนเชิญสทประมวลคงพีประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวสทธลิตเสวีวันลบรองประธานสภาสทสนธยาคงสอนสทกนกวรรณคงพีสทนพดลเขียวผ่อง คุณลุงนภาศรีใส คุณมนัสปัญญาทิพย์ เพชรเพชรครับ คุณนิธิวัฒน์นะฮะศิวพันธ์เจริญกุลครับขอเรียนเชิญทั้งแปดท่าน นะขึ้นถวายปัจจัยและน้ำปานะแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ
โฟโต้
เดี๋ยวถวายพร้อมๆกันนะครับ
เสียงอะไร
พระพุทธพระพุทธเรียนเชิญครับ
ค่อยๆเดินเดี๋ยวล้ม
ครับ
อ้าวโอเคแล้ว
โอเคแล้ว สทใจร้อน
ครับเจ้าภาพขอขอบคุณทั้งแปดท่านนะครับที่เกียรติท่านเจ้าภาพ ขึ้นถวายปัจจัยและน้ำปานะแด่พระคุณเจ้าครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็ กรวดน้ำรับพรนะครับเรียนเชิญครับ
ลาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตัง ตาปุ ลาปลัญจะเป โก ตมโน ปฏิ โต เม หิปุญญังปัตุ อนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง อันตุสัพพเทวตาสัพพพุท ธาสตาโส ติ
บุญกุศล ที่ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ขออุทิศให้แก่คุณพ่อไทยหรืออันปัญญาทิพย์จงโปรดได้มารับเอาส่วนกุศล ผลบุญนี้ด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกาสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกา เสร็จพิธีคืนนี้
ครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับเพื่อบำเพ็ญอุทิศกุศลให้กับนายชัยอั้นปัญญาทิพย์นะครับคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณ นะท่านประธานสภาและท่านรองประธานและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวันยาวครับที่ได้ให้เกียรติทางเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับที่เดินทางมาฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรม นะคืนนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการตั้งบำเพ็ญกุศลครับ ครับสำหรับกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะช่วงประมาณสิบนาฬิกาก็จะมีพิธีขอขมานะของลูกหลานนะหน้าหีบศพครับ และในช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะพระคุณเจ้าก็จะเดินทางนะมาถึงยังอาสนะสงฆ์ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ นะพิธีสวดมาติกาบังสุกุลและพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล นะครับและพิธี วางดอกไม้จันทร์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในค่ำคืนวันนี้มีอาหาร อะไรฮะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะฮะอ่าเดี๋ยวเชิญสมาชิกสภา ทานก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงกันนะฮะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะนะช่วงนี้เนาะเดี๋ยวรับประทานก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงกันก่อน นะฮะ เนาะฝนก็โปรยปลายนะฮะลงมาขณะนี้ครับ ครับซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้านะก็จะเดินทางนะกลับยังกุฏิ ครับก็ กราบนิมนต์ครับ มีร่มมานะครับ หลวงพ่อมีร่มมาป่ะ แม่อ่านี่ ครับ ครับอ่า โมทนา ครับ อ่าเรียนเชิญครับรับประทานก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงกันครับ ช่วงนี้ครับก็รับประทาน นะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะถ่ายภาพหน้าหีบศพก็เรียนเชิญนะ ครับ หรือท่านใดที่จะ เคารพนะฮะ ครับก็เรียนเชิญครับ ในค่ำคืนวันนี้เราก็มีคณะลำสวดนะครับจากตำบลบ่อ นะก็มาลำสวด ที่ หน้าหีบศพนะครับก็เรียนเชิญรับชมรับฟังกัน นะฮะครับก็ ส่วนในช่วงดึกๆเนาะก็จะมีคาราโอเกะ คืนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> คาราโอเกะมีไหมอ๋อมีนะฮะอ๋อนะครับก็เดี๋ยวได้มาใช้ ซุ่ม นะครับทดสอบเสียงกัน <laughs> ครับสำหรับ นะใน ท่านเนาะที่เดินทางกลับนะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระ คุ้มครองเทวดารักษานะฮะครับแล้วก็ ครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้ครับกับผม เรือตรีวิสัยพินันทองนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวนะฮะเป็นพิธีกรและในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันประชุมเพลิง นะฮะก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ครับวันนี้สวัสดีครับ